รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 ร่วมกับบริษัทไทรเซปจำกัด ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูรา ยูราความลับของความสวย
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life
เสนอ สบายสไตล์มยุรา
สนับสนุนโดย ยูราเอกยก Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเราเจอกันอีกแล้วสบายสไตล์มยุราอย่างที่บอก เจอกันทีไรเราจะมีเรื่องอะไรเก๋ๆกูดๆนะ มาคุยกันในรายการวันนี้ใครเคยกินแมลง แต่สิ่งที่เราจะคุยวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ แล้วใหญ่สำหรับดิฉัน เป็นคนที่ไม่เคยกินแมลงและไม่เคยกินของอะไรที่มันแปลกประหลาดนอกจากหมูไก่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะงั้นวันนี้เราคุยกันเรื่องนี้ ไปดูหน้าแขกรับเชิญของเราดีกว่า นั่นล่ะค่ะ เจ้าของร้านเบอร์เกอร์ที่มีแมลงอยู่ตรงกลางด้วย โอ้ เดี๋ยวดูสิ มันอร่อยตรงไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้เราไป Stay Healthy with บำรุงราษฎร์ก่อนค่ะ
Stay healthy with บำรุงราษฎร์
คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโรคกระดูกคอเสื่อมเดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะ ปัจจุบันมีวิธีการรักษาหลากหลายวิธีขึ้นอยู่กับความรุนแรงและอาการของแต่ละคน แต่ถ้าอาการรักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้นและยังมีความรุนแรงอยู่ แพทย์อาจจะต้องพิจารณาในเรื่องการผ่าตัด วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการผ่าตัดโรคกระดูกคอเสื่อมด้วยกล้องเอนโดสโคปค่ะ
สาเหตุของอาการโรคหมอนรองกระดูกที่คอเสื่อมนะครับพบได้บ่อย สาเหตุก็คือการใช้กระดูกคอในท่าที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่นการที่เราก้มคออ่านหนังสือ หรือว่าพิมพ์คอมพิวเตอร์อยู่เป็นเวลานานนะครับหรือว่ามีการที่เราต้องสะบัดคออย่างรุนแรงบ่อยๆนะครับอันนั้นก็ทำให้กระดูกคอเสื่อมเร็วกว่าปกติได้ครับอาการปวดคอมีหลายแบบนะครับแต่ว่าอาการปวดคอที่มีความอันตรายคืออาการปวดคอที่มีลักษณะร้าวจากคอนะฮะแล้วก็ปวดร้าวลงมาตามแขน หรือมีอาการชาลงมาตามแขน เวลาที่เรามีการขยับคอครับการวินิจฉัยเนี่ยอันที่ 1 คือทำด้วยการตรวจร่างกายจากแพทย์ การทำเอ็กซเรย์แล้วก็การทำ MRI ทำให้เราเห็นเส้นประสาทและหมอนรองกระดูกได้ครับการรักษาเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเริ่มรักษาด้วยการที่ไม่ต้องผ่าตัดก่อนนะครับซึ่งโอกาสประสบผลสำเร็จด้วยการรักษาแบบไม่ผ่าตัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70% ครับแต่ถ้าเกิดว่าการรักษาด้วยวิธีต่างๆที่ไม่ใช่การผ่าตัดแล้วไม่เป็นผลเนี่ยเราก็พิจารณาเรื่องการผ่าตัดด้วยการส่องกล้อง การผ่าตัดส่องกล้องจริงๆแล้วมีหลายแบบนะครับโดยแบบมาตรฐานเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเข้าทางด้านหน้านะครับแผลจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับแต่การผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope เนี่ยจะเป็นการผ่าตัดเข้าทางด้านหลังนะครับซึ่งแผลจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 มิลลิเมตรครับสิ่งที่แตกต่างกันก็คือการผ่าตัดเข้าทางข้างหน้าเนี่ยจะมีการยึดสกรูเล็กๆเพื่อให้กระดูกหยุดการเคลื่อนไหวไปด้วยนะครับแผลจึงจะต้องใหญ่กว่าแต่การผ่าตัดด้วยกล้อง endoscope แผลจะเข้าทางข้างหลังแผลจะมีขนาดเล็กกว่าแล้วก็คนไข้จะเจ็บตัวน้อยกว่าแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่าครับข้อดีของการรักษาด้วยการผ่าตัดแบบกล้อง endoscope เนี่ยครับเนื่องจากว่าเราไม่ต้องใส่อุปกรณ์เข้าไปและก็ไม่ต้องยึดตรึงกระดูกสันหลังนะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้จึงยังสามารถขยับคอหลังการผ่าตัดได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็สามารถใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้ทันทีเลยตั้งแต่หลังผ่าตัด เป็นที่น่าพึงพอใจมากครับคนไข้หลายๆคนถามว่าหมอแล้วเราต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ยนานเท่าไหร่กี่เดือนถึงจะกลับไปเป็นปกติได้นะครับแต่ด้วยความที่แผลมันเล็กมากเพียงแค่5มิลลิเมตรดังนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเลยครับคนไข้สามารถใช้ชีวิตประจำวันตั้งแต่วันแรกหลังผ่าตัดได้เลยครับอาการปวดคอประเภทที่ควรจะรีบมาหาหมอนะครับคืออาการปวดคอที่มีอาการปวดแล้วก็ร้าวชาลงมาตามบริเวณแขนพวกนี้คืออาการของเส้นประสาทควรจะรีบมาพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยให้ถูกต้องนะครับแล้วก็รีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆเผื่อเราจะได้ป้องกันการผ่าตัดได้และหากจำเป็นจะต้องมีการผ่าตัดเนี่ยเราก็เลือกวิธีการผ่าตัดที่สามารถฟื้นตัวได้เร็วที่สุดแล้วก็ความเสี่ยงน้อยที่สุดเพื่อให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วที่สุดนะครับผลลัพธ์ในการรักษาเนี่ยเป็นที่น่าพอใจมากนะครับเพราะว่าอาการปวดเส้นประสาทที่มันปวดลงตามแขนเนี่ยหายไปแทบจะในทันทีหลังจากที่คนไข้ตื่นมาจากการผ่าตัดและอาการเจ็บแผลหลังผ่าตัดก็ยังน้อยมากๆด้วยดังนั้นคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยนอนโรงพยาบาลเพียงแค่วันเดียวครับถ้าหากมีโรคกระดูกสันหลังอยู่นะครับสามารถทำนัดเข้ามาตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องและเริ่มรักษากันตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life สนับสนุนโดย Ura Perfect Bright แป้งผสมรองพื้น คุมมัน ปกปิด ติดทน โทร 021161666 น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มันจะตื่นเต้นมากดิฉันพูดไปแบบคิดไปด้วยว่าเฮ้ยจิ้งหรีดกินได้เหรอหนอนดิฉันก็ว่าแปลกแต่สำหรับคนอื่นไม่แล้วแต่นะคนอื่นไม่ได้แปลกแต่ดิฉันแปลกเอาตรงๆเลยนะเคยทำรายการอาหารมาแล้วโดนหลอกให้กินเนื้อจระเข้ไปแล้วโอ้โหแบบเครียดเกือบตายเพราะงั้นของแปลกประหลาดจะไม่ค่อยกินแต่วันนี้ต้องนำเสนอเพราะว่าแขกรับเชิญของเราจะมาพูดเรื่องนี้ว่าเขาบอกว่ามันเด็ดด้วยไอ้จิ้งหรีดเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้แล้วน้องอาร์ตหรือคุณภูริภัทร เธียไพรัตน์สวัสดีค่ะน้องอาร์ต
สวัสดีครับ
หน้ายังเด็กอยู่เลยเป็นเจ้าของร้านเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเคลมว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศด้วยที่ใส่จิ้งหรีด
ใช่เลยครับแล้วก็ไม่ใช่แค่เจ้าแรกในไทยด้วยนะฮะในเอเชียเลยครับอันนี้
เอาเล่า เดี๋ยวอายุเท่าไหร่อ่ะ
26ครับตอนนี้
26บางคนยังปั่นจิ้งหรีดอยู่เลย
<laughs>
โห26นี่เป็นเจ้าของร้านนี่ไม่ธรรมดานะไหนเล่าที่มาที่ไปน้องอาร์ตจบอะไรมา
ผมเนี่ยจบการบริหารจัดการเทคโนโลยีมาครับ แต่ว่าเหมือนกับมีคนรู้จักที่เขาเก่งเรื่องเบอร์เกอร์เรียนรู้จากเขาวิธีการทำสูตรต่างๆเราต้องการที่จะแนะนำจิ้งหรีดนะฮะให้กับคนหลายๆคนรู้จักว่ามีประโยชน์อะไรบ้าง ก็เลยตัดสินใจทำเป็นร้านอาหารแล้วกันฮะ
อ่ะพูดถึงจิ้งหรีดได้ยินมาว่าเขาบอกว่ามันมีประโยชน์เป็น superfood อธิบายจริงเท็จแค่ไหน
ปกติที่เราใช้เนี่ยครับจะใช้เป็นรูปแบบของผงโปรตีนจิ้งหรีดแหละอบแห้งแล้วก็บดเป็นผงสารอาหารมันก็จะเข้มข้นมากขึ้น
แต่มันไม่มีเนื้อเลยนะจิ้งหรีดอ่ะ
นิดนึงครับนิดนึง
มันอยู่ตรงไหนเนื้อมันอ่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นตรงท้องครับแล้วก็เขาก็จะมีเหมือนขาตรงนั้นนะฮะเหมือนกับน่องไก่แต่อันนี้เป็นน่องจิ้งหรีด
พูดแล้วน้ำลายหก <laughs> ไม่ชอบอ่ะแต่น้ำลายสอตามธรรมชาตินะ
สารอาหารข้างในอย่างเงี้ยใช่ไหมครับจะเป็นเรื่องของโปรตีนเป็นหลักเลยมากกว่า 70% เลยฮะแล้วก็มีกรดอะมิโนครบ 20 ชนิดด้วยครับเป็นแบบ complete protein กรดอะมิโนทุกอย่างเนี่ยครบถ้วนเลยฮะ
เหรออ่ะแสดงว่าอาร์ตกำลังจะบอกว่ามันกินแล้วมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ใช่ครับ
ร่างกายแน่นอนอ้าวตอนนี้ย้อนกลับไปบอกว่าเอาเราก็ไปเรียนเรื่องแฮมเบอร์เกอร์ทำแฮมเบอร์เกอร์แล้วยังไงเอาเล่าตั้งแต่นั้นนะ
ตอนแรกเราทำเกี่ยวกับระบบการเลี้ยงฟาร์มนะครับ
ทำกับใครเพื่อนหรือว่าของเราหรือว่า
เป็นกลุ่มเพื่อนแล้วก็รุ่นพี่เพื่อให้แบบเกษตรกรเขามีระบบการเลี้ยงที่ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเตรียมส่งออกให้กับต่างประเทศแล้วประเทศไทยก็เป็นเหมือน top 5ในการเลี้ยงจิ้งหรีดอย่างนี้เลยครับ
เหรอ
เราก็เลยอยากที่จะให้เกษตรกรไทยเขาสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการส่งออกจิ้งหรีดให้ต่างประเทศนะเราก็เลยมาทำด้านปลายทางแทนเพื่อที่จะเพิ่มความต้องการจิ้งหรีดของคนในประเทศไทยอย่างเงี้ยครับก่อน เพราะว่าเราอยากที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรไทยก็เลยกลับมาทำเป็นร้านอาหารตรงนี้ครับ
เพื่อนๆก็รวมกลุ่มกันทำร้านอาหาร
ใช่ครับ แล้วก็เลือกเป็นเบอร์เกอร์
แล้วเดี๋ยว แรกเลยเนี่ยคิดว่าคนจะกินเหรอ
ก็ท้าทายครับตรงนั้น
เบอร์เกอร์แล้วมาเอาจิ้งหรีดเข้าไปข้างในเนี่ยเราคิดเองก็ดีเราศึกษาการตลาดหรือเปล่า
<laughs> เออ
อันนี้สำคัญนะเพราะดิฉันทำยูล่าเนี่ยบอกว่าเฮ้ยบางทีเราชอบคนอื่นอาจจะไม่ชอบก็ได้นี่
ใช่ครับก็เลยเนี่ยพยายามทำเป็นแบบไม่มีภาพลักษณ์ของแมลงออกมาดีกว่าเนียนๆใช่ฮะ
เนียนเนียน เนียนๆให้กินไปแต่บอกเขาไหมว่าเนี่ยเป็นจิ้งหรีดนะคะ
บอกครับบอกต้องบอกครับ
อาร์ตก็เลยบอกว่าร้านของอาร์ตเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์เจ้าแรกใน
เอเชียครับ
เอเชียเลยชื่อว่า
Bounce Burger ครับ
ในร้านเนี่ยมีเบอร์เกอร์จิ้งหรีดแล้วมีไม่จิ้งหรีดไหม
มีครับก็สามารถเลือกได้ครับเราแบบไม่ได้บังคับ
อ๋อสามารถเลือกได้
แต่ก็อยากให้ลองชิมดู
อยากให้ลองชิมมันอร่อยตรงไหนอ่ะ
จิ้งหรีดมันจะให้รสแบบนัวๆครับอูมามิ
มันนัวตรงไหนอ่ะ
<laughs> มันเหมือนกับซุปปลาดาชิหรือสาหร่ายคอมบุของญี่ปุ่นเลยครับจะเป็นความนัวแบบนั้นเลยฮะ
หรอ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะ signature ของเราคืออะไร
<laughs> signature เลยครับชื่อเดียวกับร้านเลยครับชื่อ Bounce Burger ความพิเศษของมันจะอยู่ตรงที่ตัวเนื้อเบอร์เกอร์ครับจะเป็นเนื้อวัวผสมกับเนื้อจิ้งหรีดขาวบด
จิ้งหรีดอะไรนะ
จิ้งหรีดขาวครับ
มีจิ้งหรีดขาวอีกเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เพิ่งรู้ว่าจิ้งหรีดขาวมันมีจริงๆเนาะ
ที่จริงเป็นเหมือนกับศัพท์ของชาวบ้านที่เขาเรียกกันมากกว่าครับ
แต่สีมันขาวเหรอ
จะเป็นเทาๆครับแต่ว่าจะขาวมากตอนที่เขาลอกคราบ
โอ้แล้วเอามาใส่ในนี้จริงๆคือเขาทำเหมือนเบอร์เกอร์ปกตินี่แหละเพียงแต่ว่ามันมีเนื้อแล้วก็มีตัวจิ้งหรีดอันนี้เป็นจิ้งหรีดขาวซึ่งเป็น signature ของเขา แล้วรสชาติมันจะแปลกไหม
ผมว่าไม่แปลกนะฮะ <laughs> อาจจะแบบมีกลิ่นหรืออะไรที่เพิ่มมาเป็นมิติที่เพิ่มมาเฉยๆ
กลิ่นมันเป็นไงอ่ะ
กลิ่นเขามีความคล้ายถั่วครับคล้ายถั่วคล้ายช็อกโกแลต
อันต่อไป
<laughs> ตัวนี้ครับเป็นเมนูใหม่ของที่ร้านเลยฮะเป็นชื่อว่ากะเพราเบอร์เกอร์ครับเราไม่เคยเห็นกะเพราที่ไหนเอามาทำในรูปแบบของเบอร์เกอร์ แล้วส่วนตัวก็คือชอบกินกะเพราอยู่แล้วด้วยก็เลยจับมารวมกันเลย
จับรวมกันเป็นกะเพราใส่จิ้งหรีดใส่อันนี้เนื้อใช่ไหมคะ
เบอร์เกอร์ใช่ครับ อันนี้จะเป็นเนื้อหมูครับก็เป็นกะเพราหมู
กะเพราหมูแต่ยังไงก็ต้องมีจิ้งหรีด
ถูกต้องครับ
เพราะมันเป็นของเด็ดของร้าน
ซึ่งในเมนูอื่นๆอย่างเงี้ยครับมันจะอยู่ในตัวขนมปังตั้งแต่ตอนผสมแป้งขนมปังเลยเราใส่ผงโปรตีนจิ้งหรีดเข้าไปด้วย
ค่ะ อ่ะตัวนั้นสุดท้ายนั้นหน้าตาแปลกมีอะไรคะ
ตัวนี้เนี่ยจะเป็นศรีราชาเบอร์เกอร์ครับก็จะเป็นตัว patty ตรงกลางคือเบอร์เกอร์ไก่ครับอันนี้แล้วความพิเศษของเราของไก่เนี่ยก็คือเราจะแล่เองแล้วก็บดเอง และที่สำคัญก็คือปริมาณไขมันของไก่อย่างเงี้ยครับเราใช้จากหนังไก่ที่ขูดเอามันใต้หนังออก
โอ้โหมันทำละเอียดเนี่ย
ทีเนี้ย มันจะมีคอลลาเจนเยอะมากในตัวหนังไก่ใช่ครับมันก็จะแบบเป็นการเด้งๆมันๆจากคอลลาเจน
เหรอ ดึงๆไป
ใช่ฮะ
นี่มันทำละเอียดขนาดนี้ใช้ส่วนผสมดีใส่จิ้งหรีดด้วยมีต่างชาติมากินไหม
มีครับมี
ชาติอะไร
หลากหลายเลยครับมีทั้งญี่ปุ่นแล้วก็โซนยุโรปออสเตรเลียอเมริกา
เหรอฮะโอ้โหนี่สร้างชื่อให้ประเทศ
ใช่
คงต้องชิมให้ชิมอันไหน
ชิมอ๋อแน่นอนครับตัวที่มีจิ้งหรีด
อันนี้นะ
Bounce Burger เลยครับ
เอาละว่า
<laughs> จะได้รสจิ้งหรีดไหม
พูดทำไมล่ะจะได้ลดจิ้งหรีด
<laughs>
<laughs> โอเคจิ้งหรีดก็จิ้งหรีดคิดซะว่ามันมีโปรตีนสูง ไม่รู้สึกแตกต่างว่ามีอะไรโดดโดดกลิ่นไม่ได้โดดล่ะเหมือนเรากินเนื้อหอมๆโอเคนะ กินได้
กินได้ทำไมหน้าตาไม่ค่อยกินได้
ไม่ว่ากันโอเค กินได้
<laughs> กินได้ใช่ไหมฮะ
อร่อยเราไม่ได้รู้สึกประหลาดว่าเรากินจิ้งหรีดขออีกคำ กลมกล่อมเด็ดอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อถึงเมนูอื่นๆนะเพราะว่าบอกเลยว่า น้องอาร์ตเนี่ย เรียนถือว่าเขาเป็นคนรุ่นใหม่ชอบมากเลยคนรุ่นใหม่แล้วรู้จักทำมาหากินนะเราต้องมาช่วยกันสนับสนุนเนาะเด็กๆรุ่นนี้นะคะอ่ะมีแฟนยัง
ยังครับแต่ก็
โอ้ ยล้อเล่น
มีคุยอยู่ครับ <laughs>
อ่ะคุยอยู่ จะแฟนหรือจะคุณแม่เอายูล่าไปฝากได้เลยนะเรามีทั้งเซรั่มมีทั้งแป้ง
ได้เลยครับ
มีกันแดดซึ่งขายดีมากเราขายไปเป็นล้านหลอดนะคะถ้าบอกคุณแม่เนี่ยคุณแม่ต้องรู้จักพี่ตั๊กนะคะอ่ะฝากกันไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณมากคร
ผลิตภัณฑ์ยูรานะคะเดี๋ยวเคล็ดลับง่ายๆสไตล์ยูราไปดูกันแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อเรื่องของ
ับ
Bounce Burger เบอร์เกอร์จิ้งหรีดนี่แหละค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ผิวของเราจะถูกทำร้ายจากความร้อนจากแสงแดดได้มากมายทีเดียวแล้วในช่วงหน้าร้อนนี่นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้เราจะสังเกตว่าฝุ่นควันพิษมลพิษต่างๆมลภาวะต่างๆ PM 2.5 ล้วนแล้วจะทำลายผิวของเรานี่เรามาดูวิธีการดูแลรักษาผิวพรรณในช่วงหน้าร้อนกันดีกว่าค่ะ
การทำความสะอาดผิวให้ถูกวิธี จะช่วยลดโอกาสผิวถูกทำร้ายในช่วงหน้าร้อนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสาวๆที่แต่งหน้าจะต้องเช็ดล้างเครื่องสำอางให้หมดจดก่อนนอนเสมอ เพราะเครื่องสำอางถือเป็นปัจจัยหลักที่ก่อให้เกิดสิวได้ง่ายค่ะทาครีมกันแดดปกป้องผิว เนื่องจากแสงแดดเป็นตัวการทำให้ผิวได้รับความเสียหายอย่างหนัก จึงต้องป้องกันผิวด้วยการหมั่นทาครีมกันแดดทุกวัน โดยครีมกันแดดที่แนะนำให้ใช้ ควรจะมี SPF 15 ขึ้นไป และสามารถป้องกันได้ทั้ง UVA และ UVB ที่สำคัญจะต้องทาครีมกันแดดก่อนออกกลางแจ้งอย่างน้อย 30 นาที ทามอยส์เจอไรเซอร์บำรุงผิว จะทำให้ผิวมีความเหนอะหนะบ้าง แต่วิธีนี้จะช่วยบำรุงผิว และช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ หมั่นออกกำลังกาย แม้ว่าจะเป็นหน้าร้อน แต่การออกกำลังกายจะช่วยให้ระบบการไหลเวียนเลือดสูบฉีดได้ดี จึงทำให้ผิวได้รับออกซิเจนและสารอาหารได้อย่างเต็มที่ กินอาหารที่ช่วยบำรุงผิว อย่างเช่นผักผลไม้และน้ำเปล่า คือตัวช่วยที่ช่วยลดโอกาสผิวถูกทำร้ายได้เป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ พร้อมทั้งกินผักและผลไม้ให้มากๆค่ะ นอนหลับให้เพียงพอ เพราะช่วงเวลานอนเป็นช่วงเวลาที่ผิวของคนเราทำการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมโทรม ในขณะเดียวกันหากนอนไม่พอ ก็จะทำให้ผิวไม่สดใส และผิวหยาบกร้านได้ง่ายค่ะ
ทราบวิธีการดูแลผิวพรรณในช่วงหน้าร้อนไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมดูแลผิวหน้าของเราด้วย Yura Egg Yolk Whitening Booster Serum นะคะ ช่วยผิวหน้าของเราแลดูอ่อนเยาว์สว่างกระจ่างใสแนะนำเลยค่ะ
สนับสนุนโดย ยูราเอกยก Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ สนับสนุนโดย Ura Perfect Bright แป้งผสมรองพื้น คุมมัน ปกปิด ติดทน โทร 021161666 น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
คุยกันต่อคุณผู้ชมดิฉันกำลังคุยกับน้องอาร์ตคุณภูริภัทร เธียไพรัตน์เจ้าของ Bounce Burger เป็นเบอร์เกอร์ บอกเลยว่าเป็นเจ้าแรกของประเทศแล้วในเอเชียนี่มีเจ้าเดียวนะที่เขาเอาจิ้งหรีดมาเป็นส่วนผสมก็คือแมลงนั่นแหละอยู่ในเบอร์เกอร์แต่นี้ถ้าถามว่าเมนูหลักๆอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นไป 2-3 เมนูเนี่ยนะคะมีเมนูอะไรบ้างที่มันมีจิ้งหรีดด้วยแล้วก็ไม่มีจิ้งหรีดด้วย
มีหมดเลยครับอันนี้
มีหมดเลยอันนี้เป็นอะไร
ยกเว้นผัก <laughs> อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟรายครับที่เราโรยผงโปรตีนจิ้งหรีดรสปาปริก้าลงไปครับเป็นเหมือนกับ
เฟรนช์ฟราย
seasoning ครับ
ความที่มันมีผงปาปริก้าเนี่ยมันก็จะทำให้กลมกลืนไปเอาว่าคนกินแล้วไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันกินแมลงหรืออะไรนะแต่ว่ามันกลมกลืนไปเลยเราไม่รู้จริงๆนะคะแต่ว่าอร่อยเหมือนกันมันคิดว่ามันมันไหม
มันจะนัวๆครับขึ้นมาใช่ครับ
นัวๆขึ้นนะคะอ่ะเมนูต่อไปผักนี่ไม่มีแน่นอนนะคะ
อันนี้เนี่ยเป็น One Bite Burger
เป็นคำ
เรา ใช่ครับเราได้คอนเซปต์มาจากซูชิที่กินเป็นคำๆ
ค่ะ
แล้วเราอยากจะให้คนสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียวไม่ได้แบบกินยากหรือว่าเลอะเทอะอย่างเงี้ยครับก็เลยออกมาเป็น
ค่ะ
One Bite Burger
แล้วคุกกี้เกี่ยวด้วยเหรอ
ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเราใช้ผงจิ้งหรีดนะครับลงไปทดแทนแป้งบางส่วนด้วยความที่ผงจิ้งหรีดเนี่ยมันมีความนัวอูมามิใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับผงชูรสจากธรรมชาติก็จะทำให้เราสามารถลดน้ำตาลในคุกกี้เนี่ยลงได้โดยที่ยังรู้สึกความหวานเท่าเดิมอยู่
เมื่อกี้ที่เราพูดกันนิดนึงที่บอกว่า เรา ใช้แมลงมันก็จะช่วยโลกด้วยตรงนี้อัดลองอธิบายนะว่ามันช่วยตรงไหน
ก็ตัวจิ้งหรีดนะครับ
ค่ะ
เขาจะด้วยความที่ตัวมันเล็กใช่ไหมฮะเขาก็จะใช้ทรัพยากรในการเลี้ยงขึ้นมาเนี่ยน้อยกว่า ทั้งอาหารทั้งน้ำจำนวนการใช้พื้นที่แล้วก็การผลิตพวกก๊าซเรือนกระจกเนี่ยครับออกมาก็น้อยกว่าเมื่อเทียบกับโปรตีนที่ได้จากวัวในปริมาณที่เท่ากันซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแหล่งโปรตีนทดแทนที่ถ้ามีการแบบบริโภคทดแทนอาจจะไม่ต้องแบบตลอดก็ได้แต่ว่าเป็นบางมื้อแต่ทุกๆคนเนี่ย ได้ทานแมลงตรงเนี้ย ก็เป็นการช่วยโลกที่แบบค่อนข้างที่จะ
คนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อยนะ
ใช่ค่อนข้างจะแบบเยอะมากเลยครับ
ก็มีเหตุผลนะแล้วผลตอบรับลูกค้าเป็นไง
อย่าง ถ้าคนที่ชอบกินแมลงอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึก อยากลอง บางคนยังบอกอีกว่า เออ แมลงน้อยจัง
โอ้ต้องการให้ใส่เยอะๆเลย
<laughs> คนที่ชอบก็แบบว่าไหนอยากเอาอีกเอาแมลงอีกอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะว่ามันไม่รู้สึกถึงความแตกต่างแต่มันมีความเข้มข้นความมันความนัวอย่างที่น้องอาร์ตเขาบอกเพราะงั้นกินแล้วเรากลมกลืนได้เลยน้องอาร์ตเปิดมากี่เดือนกี่ปีแล้ว
ประมาณ3ปีครับ
3 ปีเป็นไง
แต่ตอนนี้เพิ่งย้ายมาที่ใหม่ก็ประมาณ3เดือนเองครับ
3 เดือนนะเป็นไงที่ใหม่นี้อยู่ตรงไหนบอกคุณผู้ชมเลยเราจะได้ไปแวะชิมกันนะคะ
ใช่ครับ ที่ใหม่นี้ก็อยู่ตรง PD 26 สุขุมวิท71ครับผมตรงนี้เนี่ยเราเปิดเป็นที่บ้านของเราเองเลยครับเป็นแบบชั้น1ก็ทำเป็นสไตล์แบบ homey homey มี5ที่นั่งอย่างเงี้ยครับ
ก็ลองไป search ดูได้ไหม
ได้เลยครับชื่อ Bounce Burger ใน
นะคะ
Google Maps ได้เลย
Bounce Burger เดี๋ยวขึ้นมาเลยอ้าวเดี๋ยวก่อนจะพูดเนี่ยหันมาเห็น ว่าจะลองชิมอันนี้
อ่า
เนาะอันนี้ คืออะไรจ๊ะขอดูนิดนึง
อันนี้นะครับเป็นอัลมอนด์ทูเล่ครับตัวนี้เป็นสินค้าของที่ร้านเป็นแบรนด์ของเราเองครับตัวนี้เราใช้ผงโปรตีนจิ้งหรีดทดแทนส่วนที่เป็นแป้ง 100% เลยฮะ
ค่ะอยากฝากอะไรถึงคนที่กินแมลง อยากจะบอกอะไรเขา
อืม ก็อยากให้ ลองชิมดูครับร้านเราครับจะทำออกมาให้อาหารทุกอย่างที่ผสมแมลงเข้าไปครับไม่มีภาพลักษณ์ของแมลงอยู่เลย ก็คือสามารถที่จะแบบกินได้เหมือนอาหารทั่วไป โดยที่ขอแค่ ไม่แพ้สารในจิ้งหรีดสารตัวเดียวก็คือไคติน ตัวเนี้ย
ไข่ติ่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับเหมือนกับเปลือกกุ้ง
นี่บอกก็รู้เหมือนกันพวกเปลือกกุ้งพวกอะไรบางคนก็จะแพ้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะแต่ถ้าเกิดไม่แพ้ก็อยากให้ลองชิมดูครับตัวนี้เพราะว่า
ลองเปิดใจหน่อย
มันอร่อยจริงๆทุกวันยกเว้นวันจันทร์ครับ
แล้วร้านเปิดทุกวันไหมฮะ นั่นเขาเรียกไม่ทุกวัน
<laughs>
เปิดอังคารถึงอาทิตย์ว่างั้นนะยกเว้นวันจันทร์ไม่เปิดวันเดียววันอื่นไปได้เลยแวะไปชิมกันคุณอาร์ตก็จะอยู่ที่ร้านเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะช่วยดูแลลูกค้าแหมก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่เราต้องสนับสนุนนะคะเพราะว่าทำธุรกิจด้วยแล้วก็เป็นธุรกิจที่ไม่มีคู่แข่งนะอันนี้น่าจะต้องประสบความสำเร็จได้ดีวันนี้ต้องขอบคุณน้องอาร์ตภูริภัทร เธียไพรัตน์เจ้าของ Bounce Burger สุขุมวิท 71 ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะอย่าลืมรับชมรายการย้อนหลัง Facebook YouTube สบายสไตล์มยุราและอย่าลืมนะกดไลค์นะกดแชร์นะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้ายูราน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์นะคะโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ขอขอบคุณคนไทยที่เชื่อมั่นและไว้วางใจให้ดูแลสุขภาพตลอด 44 ปีที่ผ่านมาวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ยูราเอกยก Whitening Booster Serum ผิวดูกระจ่างใสและดูอ่อนเยาว์ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์และศูนย์ส่งเสริมสุขภาพ Vital Life